สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ก็เดี๋ยววันนี้จะสัมภาษณ์คุณสุวิทย์และคุณแทนนะคะ เป็นคนไข้ที่มารักษาจริงที่คลินิกจรัลการแพทย์นะคะ ก็เดี๋ยวรบกวนให้คุณสุวิทย์และคุณแทนช่วยแนะนำตัวคร่าวๆค่ะ
ผมสุวิทย์รุ่งวัฒนไพบูลย์นะฮะ
ค่ะคุณแม่ก็แม่แทนลุงวัฒนะไพบูลย์
ครับ รุ่งวัฒนไพบูลย์ครับ ก็
แค่นี้
มารักษาคุณหมอเนาะ
อืม
แล้ว
ก็
จะเริ่มอะไรก่อนดี
ก็คุณแม่ ตอนแรกก็
ไม่ตอนแรกเรามีปัญหาเรื่องอะไรของแม่
ตอนแรกกับแม่มีปัญหาเรื่องหน้าไงหน้ารู้สึก
และอะไรเป็นฝ้า
หน้าดำมาก
ตอนนั้นเป็นฝ้าเออแล้วแม่ก็เครียดก็เลยไป
เครียดจนไม่อยากจะส่องกระจกเลยอะ
ปรึกษาลูกสะใภ้ว่าจะทำยังไงดี
ปึก อืม ใช่
แล้วลูกสะใภ้ก็เลยไปเปิด Google
ใช่
ว่าพิมพ์ว่า รักษาฝ้าใช่ป่ะ
ใช่บอก
ก็
แม่เครียดบอก
อืม
ลองหาให้หน่อยซิว่า
อืมอืม
หมอที่ไหนเก่งที่สุดในโลก
โอ้มีในที่สุดในโลกด้วย
ก็แม่ ใช่สิมันเครียดอะ
อ่าแล้วยังไงต่อ
ก็เลยพอดีแม่ก็ให้ลูกสะใภ้ก
อืม
ดพอจากพอกดปุ๊บ
หา ก็เจอ
จะมีชื่อคุณหมอขึ้นมาเลยปุ๊บเลย
ไม่มันจะมีหลายที่แรกอะมันมีหลายที่นะมันมีหลายที่แต่ว่าที่เลือกที่เนี่ยเพราะว่า
อืม ที่เก่งที่สุดไงที่แม่บอก
ใกล้บ้านด้วยแม่
ใช่
แถวจะอ้าวบอกอ้าวอยู่แถวจรัญนี่เอง
อืม
อะไรเงี้ย ก็เลยคุณแม่เนี่ยเริ่มต้นมารักษา
อืม
คุณแม่ตอนแรกหน้าดำดำไม่อยากจะส่องกระจกเลยตัวเองยังเครียดมากเลยไม่รู้จะทำยังไง
อืม อืม ถ้ามี before after เนี่ยมาดูได้นะ
เวลา เออพอส่องกระจกปุ๊บนี่ถอนหายใจเลยไม่อยากส่งไม่อยากดูหน้าตัวเอง
ใช่ไหม อืมอืม
แล้วก็ทีนี้พอเจอคุณหมอปุ๊บก็เลยมารักษาที่จะ
คุณหมอพูดว่าไงมั่งอะตอนแรกอะ
ก็ให้ลูกสะใภ้โทรมาก่อนบอกว่าเออ
อืม
เนี่ยคุณแม่มีฝ้าเต็มใบหน้าเลยนะจะมารักษาที่คุณหมอจรัญ
อืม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  เนี่ย
ที่
กำลังการแพทย์เนี่ย
การแพทย์บอกว่าเออเลยคุณแม่บอก
ครับ
ให้โทรมาคุยกับหมอก่อนหมอก็บอกมาได้เลยมาได้เลย เดี๋ยวจะทำให้
หมอคุยดีไหมล่ะตอนแรกหมอคุยดีนี่
หมอคุยดีหมอบอกให้มาได้เลยมาได้เลยมาเนี่ยจะทำไม่กี่เดือนน่ะจะสาวขึ้นอีกเยอะ <laughs> เลยรีบมาเลยคุณแม่อยากสวย
อ่าเลยรีบมาเลย อืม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 
เออ
ก็คือทีแรกปัญหาแรกๆปัญหาของคุณแทนคือเรื่องฝ้า
ฝ้าเรื่อง
ใช่
แล้วของคุณสุวิทย์เรื่องอะไรนะคะ
ฝ้า
เรื่อง
ปัญหาแรก
ตอนนั้น ตอนนั้นตอนนั้นรู้สึกว่าไปใช้ครีมหรืออะไรเนี่ยมันผิดมั้งหรือว่าไปหาหมอมั่ว
ๆอืม
ที่ตอนแรกนี่สิวหน้าผากเนี่ยเยอะที่สุดเลยอะ อ่าฮะ แล้วก็เลยมาแล้ว มาลองรักษา
เห็นแม่ดีขึ้น
คือเห็นแม่ดีขึ้นเห็นน้องสะใภ้ดีขึ้นเลยมารักษา
อ๋อ ค่ะ อ๋อค่ะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
ก็เดี๋ยวรบกวนให้คุณสุวิทย์และคุณแทนช่วยเล่าประสบการณ์ในการรักษานะคะว่าเคยรักษาจากที่ไหนมาแล้วบ้าง
แม่เคยรักษาที่ไหนเอาแม่ก่อน
ก็ตอนก่อนก็
เคยนะ
นิติพลคลินิก
อันนิติพลก็ไปมาโอ้อุ้ยอย่าไปพูดชื่อดิ
อ่า ที่ดัง
พูดชื่อได้เหรอ
ๆไม่เราก็อยู่ตรงนี้
ก็คลินิกเอกชนใช่คลินิกก็ได้
เออ คลินิกเอกชนแห่งหนึ่ง
เอกชนแห่งหนึ่ง
อ่าค่ะ
เคยไปรักษา
ทั้งเอกชนทั้งที่ห้างเซ็นทรัลทั้งนั้นเลยอ่ะไป
ทิ ทเมนต์ แถวเซ็นทรัลกับทรีทเมนต์ไปทำมาแล้ว
ทำออกมา
ใช่ไหม นี่ตะเวนมั่ว
อ๋อหมายถึงทำมาหลายรูปแบบแล้วเหมือนกัน
ใช่แต่หลายรูปแบบทรีท
ก็บอกที่ไหนดี
อ่า
เมนต์
ก็ไปแต่
ไป
อืม
ต้องถอดใจตัวเองอ่ะทำก็ไปแล้วมันก็ไม่เห็นดีอะไรขึ้นมา
ที่เดอะมอลล์ก็ไปมา
เดอะมอลล์ก็ไปเซ็นทรัลก็ไป
อืม
ตรง ไอ้เนี่ยไอ้ตลาดบางขุนศรีก็ไปตรงไหนดี
อ่า
ค่ะ
ไปหมดอ่ะ
ค่ะ
อืม
แล้วอยากจะหายนะแต่ว่ามันก็ไม่ดีขึ้นต้องถอดใจหมดอ่ะ
อืม
แล้วทีนี้จนไม่ทำอะไรทั้งนั้นอ่ะ
ค่ะ
แบบว่าจนปล่อยจนไม่อยากตกกระจกอ่ะแล้วทีนี้แบบมันชักจะเครียดลูกชายก็บอกแม่ทำไมหน้าถึงดำจังเรายิ่งไม่อยากจะส่งก็พออยู่แล้วแล้วลูกมาทักอย่างนี้
อืม อืม ไม่เกี่ยวกับหน้ามืดใช่ไหมหน้าดำเฉยๆไม่เกี่ยวกับหน้ามืดนะโอเค
เรายิ่งเครียดใหญ่เลยทีนี้เลยบอกลูกสะใภ้กดให้ดูในอะไรนะไอ
ซ้ำแล้วแม่
เออใช่
อืม
ก็ซ้ำแต่ว่าเรา ไงอ่ะแบบมารักษาที่นี่แล้วดีขึ้นงี้ก็
นะ
ค่ะ
ดีใจ
ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็อย่างส่วนรักษาที่เคยรักษามานะคะรักษาเป็นคอร์สหรือเป็นครั้งแล้วก็คอร์สละเท่าไหร่แพงไหมคะ
ตอนนั้นของแม่คอร์ส
มันก็ 2-3 หมื่นนั่นแหละต่อครั้งอ่ะ
ต่อ
คอร์ส
กี่
ครั้ง
หนึ่งอ่ะ
ครั้งอ่ะกี่ครั้งคอร์สหนึ่งกี่ครั้ง
คอร์สหนึ่งอ่ะคอร์สหนึ่ง
อย่างที่เซ็นทรัลเนี่ยไปทำ คอร์สหนึ่งกี่ครั้ง
คอร์สหนึ่งเขาก็ไอ้มันกี่ครั้งล่ะห้ามันแล้วแต่ห้าครั้งก็มีอะไร
ห้าครั้งเท่าไหร่นะแม่ตอนนั้น
มัน20,000 กว่าบาท
20,000กว่าบาท20,000ที่เดอะมอลล์ไปทำเมื่อไหร่ครั้ง
ก็นี่แหละจองเป็นคอร์สคอร์สแต่ทิ้งหมดอ่ะ
ไม่ใช่ถามว่าเท่าไหร่
ก็เหมือนกันนั่นแหละมันแพง
ประมาณนั้นอ๋อ
ประมาณ
ประมาณนี้
ประมาณนั้น
20,000 ต้นๆ
แหละ
20,000
อะไรอย่างนั้นนะ
20,000 ต้นๆอ่ะ
ประมาณนั้น
คะแล้วของคุณสุวิทย์นี่เคยรักษาที่ไหนมาบ้างคะ
ครับ โอ้ยผมไฮโซกว่าเขาเยอะ
อ่า
ผมเคยรักษาเป็นแสน
อืมครั้งละเหรอคะหรือเป็นคอร์ส
ไม่เป็นคอร์สเหมือนกันเป็นคอร์สเหมือนกัน
เป็นคอร์สคอร์สละกี่ครั้งคะ
มันคอร์สหนึ่งประมาณ10มันมี option ของมันคือ เขาเรียกว่า ทำความสะอาดหน้า มียิงเลเซอร์มีอะไรเงี้ยนะเป็นคอร์สของเขานะกี่ครั้งกี่ครั้งอะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็รวมๆแล้วน่าจะประมาณสัก รวมๆนะทุกอย่างประมาณสัก15 ครั้งอะ
อืม
15ครั้ง
ค่ะ
15ครั้งก็อยู่ ตอนนั้นใช้ประมาณ คือเป็นแสนได้ฮะเป็นแสน
ค่ะ
ครับ
แล้วก็พอมาเริ่มรักษากับคลินิกเราจรัลการแพทย์นะคะ
อืมอืม อืม
เริ่มรักษาปัญหาคุณสุวิทย์ตอนนี้ดีขึ้นแล้วประมาณกี่เปอร์เซ็นต์คะคือคุณสุวิทย์จบคอร์สรักษาแล้วเนาะ
อืมอืม
ตอนนี้เป็นคอร์ส maintenance ไป
ครับ
ค่ะประคองผลไปเรื่อยๆ
อืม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 
ตอนนี้ปัญหาหลักของคุณสุวิทย์คือปัญหาสิว
ครับปัญหาสิว
รอยสิวนะคะแล้วก็
รอยสิว
ใช่ปัญหาต่างๆแล้วรูขุมขนริ้วรอยอะไรยังไงตอนนี้
อ่า ครับรูขุมขนกว้างเนาะ
ใช่ตอนนี้
อืม
ดีขึ้นประมาณกี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะรักษากับเรา
ก็ดีขึ้นประมาณ90%นะ
ค่ะ
ดีขึ้นเพราะว่าคือตอนนี้ก็คือเราจับเรารู้อะเราจับหน้าตัวเองนี่เรารู้ อย่างหน้าผากเอยมันก็เรียบขึ้นอะไรเงี้ยนะหน้าก็เรียบขึ้นอะไรเงี้ย
ค่ะ แล้วส่วนของคุณแทนล่ะคะ
ครับ ของแม่ก็
คุณแทนก็ดีขึ้น
ดีขึ้นเนาะ
ก็90%เหมือนกันอ่ะ
อืมใช่
ดีขึ้นเยอะเลยอ่ะ
เพราะนี่
มันก็เหลือไม่ค่อยเท่าไหร่
หายหน้ามืดแล้วแหละ
อื
<laughs> ตอนนี้ก็จางเยอะเลยจาง
ม
เนาะ
เยอะ
จางเยอะ
ตอนแรกมันค้ำมากเลย
ค่ะ
ตอนหมอบอกว่าแม่คือมีแม่ไปใช้ยา
ไม่ใช้ยาแล้วมันจะมีอะไรอะไอ้ตก
หลายอย่าง ยาแบบว่า
อืม
เขาเรียกอะไรนะ
สารสเตียรอยด์
สเตียรอยด์
ใช่ใช่
มามัน
ติดอยู่แล้วรักษา
มีเส้นเลือด
ค้าง
ยาก
ด้วย
ใช่ใช่ใช่
ใช่มีเส้นเลือด
และ
อืม
ด้วยตอนนี้มา
ใช่เส้นเลือดด้วยแล้วทีนี้ต้องรักษาเป็นปีนะ
อืมค่ะ
อืมเป็นปี
นี่ จะชนปีอยู่แล้วนะนี่จะชนปีแล้ว
ค่ะ
โอ้โหจะชนปีนะหน้าสวยขึ้นเยอะเลยนะเนี่ย
แต่ก็ดีขึ้น อืม
<laughs> ค่ะแล้วก็
เออ
ในความของในเรื่องของความปลอดภัยของยากินยาทานและเลเซอร์ที่นี่อะค่ะค่ะในความคิดของคนไข้เองที่เคยรักษามาแล้วค่ะมีความปลอดภัยมากน้อยเท่าไหร่คะ
คือความปลอดภัยเนี่ย เราตัวเราเองเนี่ย ตอบไม่ได้ แต่ว่าคือที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ
ทั้งยิงเลเซอร์ทั้งอะไรเนี่ยทรีทเมนต์หรือว่ายากินอะไรต่างๆเนี่ย
ค่ะ
มันไม่เกิดผลเอฟเฟกต์อะไร
ไม่มีผลข้างเคียงอะไร
มันไม่มีผลข้างเคียงอะไร มันก็ เท่ากับมันปลอดภัยถูกไหม
ค่ะใช่
นั่นแหละอ่าฮะอ่าฮะ
อย่างจะมีกรณี อย่างจะมีกรณีบอกว่าเลเซอร์แล้วหน้าบางหน้าเป็นเส้นเลือดอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่นี่เป็นไหมคะเลเซอร์
อืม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  ก็ไม่เป็นนะมันก็
ไม่เป็นมันก็ดีขึ้น
ตากแดดแล้วก็ปกตินะมัน
ปกติใช่ไหมคะใช้
เออ
ปกติครับ
ชีวิตได้ปกติเนาะ
ครับครับ
มันก็ค่อยๆดีขึ้น เส้นเลือดก็ดีขึ้นเยอะไม่
อืม
เป็นหน้าก็ไม่บางมากก็แบบก็ปกติ
ไม่เวลาแ
เบาบางเบาด้วยฮะ
ม่โดนแดดแล้วแสบหน้าปะล่ะ
ไม่แสบไม่เป็นอะไรไม่เป็นไร
ไม่แสบก็ไม่เป็นนะ อืม
ค่ะ
ครับ
เพราะ
แล้วก็ อย่างผลการรักษานะคะตอนนี้ดีขึ้นแล้วใช่ไหมคะค่ะก็ในความคิดเห็นของคุณสุวิทย์และคุณแทนคิดเห็นว่าอย่างไรกับคอร์สเฝ้าระวังของที่นี่ว่าควรมีคอร์สเฝ้าระวังในการดูแลรักษาป้องกันไม่ให้มันกลับมาเหมือนเดิมควรจะมีคอร์สเฝ้าระวังไหมคะ
อืม ครับดีขึ้นแล้ว อืม คือเราก็
ก็ควรจะมีอ่ะ
ดู อืม
แต่เราก็ควรจะมีก็ ติดต่อหมอไปเรื่อยๆอ่ะ
คือมันก็คือ นั่นแหละ
ไปเรื่อย
ก็คือคอร์สเฝ้าระวังที่นี่ก็คือนานๆครั้งเนาะใช่ 2-3
ๆใช่ก็ยืดไป
ครับครับครับ
เดือน
เรื่อยๆเราก็ไม่ปล่อยวาง
อืมอืม คืออย่างนี้
ใช่
อืม
ผมก็ไม่เข้าใจคอร์สเข้าเฝ้าระวังอะนะ
ค่ะ
ก็เฝ้าระวัง
แต่ว่ารู้อย่างเดียวก็คือว่า คือถ้าเกิดหน้าเรา เกิดมีปัญหาขึ้นมาอีกแล้วเราก็ค่อยๆทำ ก็ฟังแนวทางที่คุณหมอเขาแนะนำมาแหละ
ค่ะ
อ่าฮะ อ่าฮะ ก็ คือตอนนี้ก็เดือนหนึ่งมั้งก็มาทำทรีทเมนต์ครั้งหนึ่งอะ เนาะ แต่เลเซอร์นี่ก็แล้วแต่หมอเขาอะว่าคือหน้าเรามีปัญหา
ค่ะ
หน้ามันมีปัญหาแบบไหนก็นั่นแหละฟังคุณหมอแหละ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ
ก็
แล้ว
อ่าในครอบครัวของคุณสุวิทย์และคุณแทนเนาะก็มารักษากันทั้งครอบครัวนะคะค่ะก็อยากจะถามอยู่ข้อหนึ่งซึ่งข้อนี้ก็มี
ครับ ครับครับ ครับ ครับ
เคยมีคนไข้เขาติงมาว่าที่เนี่ย
อืม อืม
บังคับให้ลงคอร์สก็เลยอยากจะสอบถามจากคนไข้จริงๆเลยว่า
อืมอืม
ตอนมาแรกๆค่ะคุณหมอได้บังคับให้ลงคอร์สหรือเปล่าคะหรือว่าคนไข้สามารถเลือกลงเองได้ตามความเหมาะสมและปัญหาของคนไข้ค่ะ
อืมอืมอืม อืม อืม คือคุณหมอเนี่ยดีมาก คือเวลาผมมาครั้งแรกหรือว่ามากับคุณแม่เนี่ยคือคุณหมอเนี่ยจะอธิบายขั้นตอนทุกอย่าง ที่ทำมานะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ คือคุณหมอก็จะบอกเลยว่าเราสามารถเลือกได้นะ ว่าเราเนี่ยเราจะรักษาแบบไหน เป็นทรีทเมนต์ทานยาไปไม่ต้องเลเซอร์ก็ได้เนาะ
ค่ะ
หรือว่าเลเซอร์มันจะเห็นผลแบบไหนยังไงเนี่ยคุณหมอเขาก็แจกแจงให้ละเอียด
ค่ะ
มันคุณหมอเขาให้เราเลือกอะว่างั้นเหรอนะฮะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะก็สุดท้ายนี้นะคะเดี๋ยวจะให้คุณสุวิทย์ช่วยฝากข้อคิดในการรักษาปัญหาสิว
ครับ ครับ
หรือหลุมสิวนะคะฝากข้อคิดไว้
ครับ
ให้กับคนไข้ท่านอื่นๆนะคะเพื่อเป็นประโยชน์เนาะแล้วก็คุณแทนฝากข้อคิดเกี่ยวกับการรักษาฝ้านะคะค่ะ
เอาให้คุณแม่ก่อน
สุวิทย์เอาก่อนที่ <laughs> สุวิทย์แล้วกันเดี๋ยวแม่นึกก่อน
เอา ซะงั้น
อืม
ก็
พูดไป
ของผมเนี่ยคือรักษามาก็เยอะนะฮะ
ค่ะ
คือ ถ้าผมฝากไว้คือ ถ้าคนไข้คนอื่นเนี่ยคือรักษาที่ไหนก็แล้วแต่ ถ้ามันเกิดไม่ดีขึ้นเนี่ยคุณอย่าฝืน คุณอย่าฝืน คือคุณก็อาจยังไม่เจออะคลินิกเนี้ย
ค่ะ
แต่ว่า ถ้าสมมุติว่าถ้าคุณไปรักษาที่ไหนเนี่ย ไม่ดีอะนะฮะก็อย่าฝืนไปรักษา แล้วก็ คือ ก็มารักษาที่นี่แหละดี
ค่ะ
เนาะ
ส่วนคุณแทนช่วยฝากข้อคิดเกี่ยวกับ
อืม
เรื่องฝ้าแล้วก็ครีมที่เคยไปซื้อมาใช้ที่มีสารสเตียรอยด์ค่ะ
ใช่
อ๋อ
บอกแบบ ทุกคนน่ะ <laughs> ที่ว่าใช้มานะที่ครีมใต้ดินก็แล้วแต่
ค่ะ
อืม
ขอให้เลิกใช้
เอาทำไมต้องร้องไห้ล่ะแม่อิน
<laughs> ไม่ใช่แบบ
อย่าง
สงสาร
ค่ะ
สงสารใคร
ใช่สงสารคนไข้
อือหือขนาดนั้นเลยเหรอแม่
ใช่ใช่
อืม
ใน
อ่ะ
ค่ะก็
ข้อคิด
ใช่สเตียรอยด์มันอาจจะทำให้ใช่
ให้เลิกอืม
อ
หน้าเป็นเส้นเลือดเส้นืเลือดต่อ
ม
ใช่เส้นมันจะเกิดเส้นเลือดแล้วก็ฝ้าขึ้น
ชีวิตค่ะ
อืมอืม
แล้วมันจะรักษายาก
ค่ะ
อืม
ค่ะก็ยังไงวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะคุณสวิทย์และคุณแทนนะคะค่ะขอบคุณค่ะ
จ้า ครับผม โอเค